สวัสดีค่ะนีน่าทาโร่ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็มีคิวดูดวงนะคะ เป็นลูกศิษย์ท่านเก่าที่แบบว่ารู้จักกันมานานหลายปีมากๆ อยู่กันมามานานมากๆนะคะ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ คือมีการแบบเข้าคอร์สดูดวง เอาตั้งแต่คุณยายแล้วก็ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> นะคะ อยู่กันมานานหลายปีนะคะ อืมนะ ก็วันนี้นัดคุยกันอยู่ สามสิบ นาทีนะคะ โอเค จะได้เวลาแล้ว ทักหาแกก่อน ทักหาคุยกันตลอดเวลา ทักแชทถามข่าวข่าวตลอดเวลา บางวันก็โทรหาเลยอะไรอย่างเงี้ย คุยกัน โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ค่ะ
<laughs> จ้ะเมื่อวานละ
เมื่อวานคุณยายว่าวันก่อนเราบอกว่าจันทร์พุธเออเอออังคารพฤหัสใช่ไหมที่เราที่เราว่างใช่ไหม
อ่าฮะ จ้ะ
แล้วก็คุคุยกับลูกแล้วแล้วก็พอพอเมื่อวานอ้าวก็วันนี้วันอังคารพรุ่งนี้ก็ต้องเป็นวันพุธ ก็เลย เราไปคิดยังไงเนาะก็เลยเออเออเออไม่เป็นไรก็เลยบอกบอกพี่สาวว่าไม่ไปแล้วนะพอดีมีติดธุระว่าอ๋อเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออก็เลยเออเอาทางนี้ไว้ก่อนอืม
ใช่ค่ะคุณยาย
ตกลง
เออเมื่อ
แล้ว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 ลูกแล้วลูกก็งงแล้วลูกก็ก็คงงงเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราลืมไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เออเราเราก็ว่างแล้วแล้วเราคุยกันวันอังคารใช่ไหมลูก
ใช่ ค่ะ คุยกันเมื่อวานเมื่อวานคือวันอังคารใช่ค่ะ
แล้วก็ ใช่คือวันอังคารใช่ไหมลูก
แล้วใช่ค่ะ แล้วเราก็เข้าใจกันว่าเมื่อวานคือวันจันทร์
อืม
ใช่ ก็ดูวันผิดแล้วหนูก็หนูก็แบบหนูเป็นคนที่จำวันไม่ได้แต่จำแค่วันที่ได้แต่จำว่าวันเนี้ยวันจันทร์วันอังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือหนูจะไม่จำเลยเนี่ย
ใช่ไหม อืม คือคือคือเราคุยกันเมื่อวานเย็นใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออใช่ใช่เราก็คิดว่าวันจันทร์เนาะแล้วว่าเออพรุ่งนี้ได้
ใช่
<laughs> ตลกดี
พอพอตื่น
ค่ะค่ะ
คือหนูไปดูไปดูเวลาอ้าวเมื่อคืนจะทักบอกแต่ก็มันดึกแล้วก็เลยกะว่าเอ้ยจะ
ค่ะ
ทักทักหาช่วงเช้าๆดีกว่าว่าแบบคุณยายน่าจะว่างช่วงเช้าเอ้ยคุณยายเอายังไงดีเนาะคุณยายจะว่างหรือเปล่าเพราะคุณยายบอกว่าวันพุธคุณยายจะไม่ว่างเลยนะ
ลูก
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกโทรหาคุณยายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวหนูโทรหานะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะจ้า
โอเคค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
จ้า